สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ AI Talk อีกแล้วนะครับก็อยู่กับผมนะครับบกแก๊ปนะครับแล้วก็อยู่กับอาจารย์มินนะครับผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ของเรานั่นเองนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่แก๊ปครับผม
สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะครับที่มากันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับใน ChatGPT นั่นเองนะนั่นก็คือ Code Interpreter นั่นเองนะครับก็อาจารย์มินนี่มีคุยกับผมนะครับว่าจะมีบางอาชีพเนี่ยรู้สึกเก้าอี้สั่นๆดูไม่ค่อยมั่นคงขึ้นมาแล้วจากการที่มีฟีเจอร์นี้เกิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเลยครับว่าแล้วฟีเจอร์นี้นะครับมันทำอะไรได้บ้างครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเหมือนกับว่าเราลองเล่นไปให้ดูไปเลยแล้วกันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มจากเราอยู่ตรงนี้หน้าจอของตัว ChatGPT ใช่ไหมครับขั้นแรกนะครับเราต้องไปเปิดตัว Interpreter ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือกดที่จุด3จุดซ้ายล่าง แล้วก็กดที่ Setting นะครับ แล้วก็จะมี Beta Feature นะครับแล้วก็จะมีเห็นตรงนี้ไหมครับจะมีคำว่า Code Interpreter นะครับซึ่ง
อืม
ตอนนี้ Code Interpreter นะครับก็คือเราสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับส่งภาพเข้าไปนะครับเพื่อให้แก้ไขนะครับได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะก็เปิดขึ้นมานะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราวิธีใช้ครับพี่แก๊ปเราก็มาตรงนี้ครับ GPT 4 นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีตัวที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ Code Interpreter นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่จะใช้ได้ต้องเป็น
ครับ
ChatGPT Plus นะครับถึงจะใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ใช้ได้แค่
อืม
25 คำสั่งต่อ 3 ชั่วโมงนะครับก็คือรวมกันหมดเลยนะครับก็คือใน
โอ้โฮ
GPT 4 ด้วยนะครับสมมติเราใช้
อือฮึ
plugin มันก็จะรวมอยู่ใน 25 นี้ด้วยนะครับ
อือฮึ
งั้นอย่าลืมนะครับเพราะว่ามีบางคนใช้ไปแล้วบอกเอ้ยทำไมใช้ได้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็มันรวมกันหมดเลยนะครับก็คือ
อือฮึ ครับ
GPT 4 ธรรมดา Code Interpreter หรือว่าตัว plugin ก็ตามนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัว Code Interpreter นะครับตัว Code Interpreter เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าเราสามารถที่จะเหมือนโยนไฟล์อะไรเข้าไปก็ได้ครับเหมือนเป็นไฟล์PDF
อืม
ไฟล์ Excel CSV นะครับแล้วก็ให้ทางตัว Code Interpreter เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเขียนโค้ดเพิ่มนะครับหรือว่าทำการวิเคราะห์อะไรที่มันยากๆได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าผมมีไฟล์ที่ผมโหลดมาจากในเน็ตแล้วกันนะครับพี่แก๊ปก็คือเราสามารถกดอัปโหลดตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราลากไฟล์มาใส่ตรงช่องข้างล่างนี้เลยก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าพอเราเลือก
อืม
Code Interpreter แล้วอะครับตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ
ครับ
สมมติว่าผมลองเลือกไฟล์สักไฟล์หนึ่งอันนี้เป็นไฟล์ที่ผมโหลดมาจากในเน็ตนะมันจะเป็นเหมือนไฟล์
ครับ
CSV ที่เป็นเหมือน รายได้ของแต่ละประเทศนะครับผมโหลดมาซึ่งโหลดมาจากเว็บ Tracker นะครับเป็นเว็บเหมือนเปิดเผย
อืม
Data ซึ่งจริงเราจะเอาเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับ
ครับ
กดโหลดเข้าไป มันก็จะอัปโหลดพออัปโหลดไปเสร็จเนี่ยเราสามารถถามได้เลยครับว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับไฟล์นี้อย่างเช่นขั้นแรกเราบอกว่า ขอดูรายละเอียดอะไรเงี้ย พิมพ์ภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ
ครับ
เขาก็จะเข้าไปอ่านไฟล์ตัวนี้ครับ เนี่ยแล้วสังเกตนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าหลังจากเขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีตรงนี้ครับพี่แก๊ปก็คือ
อือ
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดก่อนนะครับ ก็คือ อันนี้มันจะบอกว่า Data นี่มันเป็นเรื่องอะไรครับ
ครับ
แล้วมันก็จะมีการแบบไป plot Data นี้ออกมานะครับ แต่มันจะพอตออกมาแค่ประมาณ 4-5 บรรทัดเพื่อให้เราเห็นภาพก่อนว่า
อืม
อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าชื่อประเทศครับ อย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มี cost คือค่าใช้จ่าย index ประมาณเท่าไหร่นะครับ
อืม
รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับกำลังในการซื้อประมาณเท่าไหร่นะครับ
อ้าว
ก็จะเป็นอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นตามไฟล์แหละ แล้วมันก็จะมีอธิบายรายละเอียด นะครับ มีอธิบายรายละเอียดออกมา
อืม
ทีนี้จุดเด่นมันคือตรงนี้ครับพี่แก๊ปก็คือว่านอกจากที่มันอ่าน Data ได้แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะทำได้ยุ่งยากใช่ไหมครับ หรือว่าจะต้องใช้ plugin หลาย ๆ ตัว แต่ตอนนี้มันเหมือนมันอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็ข้อดีมันคือตรงนี้ครับ
อืม
เราสามารถกดโชว์การทำงานได้ พอกดโชว์เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโค้ดครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้มันจะเป็นโค้ดภาษา Python นะครับ ซึ่งเราสามารถ Copy โค้ดตัวนี้ใครที่เป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็น Data Science ที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ
ครับ
คือเขาสามารถ copy โค้ดตัวนี้แล้วไปรันต่อได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีเป็นจุดเด่นมากๆ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าผมเป็นอะไรเดียเป็น SME ธรรมดา หรือว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย
ครับ
ปกติแล้วไปการไปอ่านไฟล์แล้วเอามาพลอตเนี่ยบางทีมันค่อนข้างยุ่งยากมาก แล้วต้องเขียนโปรแกรมแบบนี้ซึ่งอาจจะทำไม่ได้เลยถูกไหมครับ ทีเนี้ยเรามาดูต่อมันทำอะไรได้ต่อนะก็คือ
ครับ
หลังจากที่เราโหลด Data มาได้ถูกไหมครับดูว่ามีอะไรได้ เราสามารถสั่งพลอตกราฟได้ครับ สมมติว่า ขอกราฟ แท่ง ของ สมมุติว่ารายได้ต่อเดือนไอ้ตัวนี้ monthly income ก็คือรายได้ต่อเดือนเนาะรายได้ต่อเดือน เดี๋ยวลองดูนะใส่แบบนี้ มันก็จะไป work มา สิ่งที่มัน work ก็คือมันจะไปหาโค้ดนะครับ ที่มันจะสามารถพลอตกราฟแท่งได้ครับ ต่อเดือนออกมาได้ เดี๋ยวดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ
อืม
คือออกมาเป็นกราฟ คือพี่แก๊ปอยากจะได้กราฟอะไร อยากจะได้อะไร คือบอกเขาได้เลยครับ แล้วเขาจะสร้างกราฟสร้างทุกอย่าง
อืม
กราฟวงกลม กราฟแท่ง คืออะไรเงี้ยคือทำได้หมดเลยครับ
โอ้
อันนี้คือเป็นไฮไลท์มากเลยครับ คือผมคิดว่ามันเป็น killing feature เลยครับพี่แก๊ป เพราะว่า
อืม
คิดดูเราเป็นคนธรรมดา แล้วเราอาจจะไม่ถนัดการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเราอยากวิเคราะห์ข้อมูลอะไรครับ
ครับ
สั่งให้เขาวิเคราะห์ได้เลย อย่างเงี้ยออกมาได้กราฟเลย แล้วเราก็คลิกขวาแล้วก็แบบ copy แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยครับ เท่ากับว่า แบบสมมุติเราเป็นผู้ประกอบการธรรมดา เอ้ยเราทำกราฟอะไรที่มันยากๆได้ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมเราสามารถก๊อปโค้ดตัวเนี้ยครับไปรันต่อในภาษา Python ได้เลยนะครับอันนี้เป็นแบบเป็นไฮไลท์มากๆ
อืม ครับ
ซึ่งเขา วิเคราะห์แบบ ยากๆกว่านี้ก็ได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่า ถ้าผมเป็น Data Science นะ
ครับ
ไอ้เครื่องมือตัวนี้มันจะช่วยผมมากเลย สมมุติว่ามันจะมีค่าอย่างเช่นว่าอะไร ขอ แบบ สมมติว่าผมอยากหาค่าความสัมพันธ์ของไอ้3ตัวแปรเนี่ย เดี๋ยวผมก๊อป 3ตัวแปรนี้นะ
อืม ครับ
แล้วผมบอกว่า ขอกราฟ แสดงความ สัมพันธ์ ของตัวแปร 3 ตัวเนี้ยเพจไปเลยนะ จริงๆแล้วถ้าศัพท์เชิงเทคนิคเขาอาจจะใช้บอกว่าขอค่าสหสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอันนึงที่แบบว่า เนี่ยดูครับกราฟมันออกมาเลย <laughs> อะไรเงี้ย
โอ้
นะครับ เนี่ยถ้าเราเป็น Data Science หรือเป็นอะไรเงี้ยก็เอ้ยโหมันสะดวกมากๆเราสามารถมาดูกราฟมาดูอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้การเป็นพอดกราฟเนาะจริงๆถ้าเราอยากได้กราฟมันก็จะอธิบายด้วยนะว่าเอ้ยไอ้แต่ละอันเนี่ยมันมีความหมายอะไรมันเอ้ยมันขึ้นลงยังไงคือมันบอกรายละเอียดด้วยครับถ้าเราบอกให้เขาวิเคราะห์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
หรือเราบอกนะบอกว่าวิเคราะห์ข้อมูลหน่อย วิเคราะห์ข้อมูล เพิ่มเติมอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
หน่อยอย่างเงี้ยนะอันนี้ตัวอย่างนะครับ
ครับ
คือจะสังเกตว่ามันแบบมันสะดวกมากทีนี้ถ้าเราถามกว้างๆแบบนี้บางทีจริงๆอันนี้มันควรจะเป็นคำถามที่ผมถามแรกๆเนาะแต่เมื่อกี้ผมถามคำถามให้พอดเพิร์ดเลยนะแต่จริงๆมันจะบอกรายละเอียดมาก่อนว่าเอ้ย
ครับ
อาจจะวิเคราะห์อะไรล่ะจะเอาดูเป็น basic statistic หรือเปล่าแล้วมันก็ให้รายละเอียดมานะบอกว่าเอ้ย ช่วงของประเทศเนี่ยคือมันให้รายละเอียดนะครับพี่แก๊ปนี่คือมันวิเคราะห์มาแล้วนะ
อือฮึ
คือไอ้พวกนี้จริงๆแล้ว Data Science ต้องเป็นคนทำนะหรือเงี้ย correlation matrix ตัวนี้แหละก็คือค่าสหสัมพันธ์เนาะอยู่ที่เท่าไหร่อะไรต่ออะไรคือมันให้รายละเอียดมาเลยแล้วถ้าเราอ่านตัวนี้ไม่รู้เรื่องนะเราบอกขอแปลเป็นไทย
ครับ อืม ครับ อืม
ที่จริงตอนแรกมันมีแล้วก่อนหน้านี้ผมลองเนาะถ้าผมพิมพ์ไทยตั้งแต่แรกอะจริงๆมันเป็นไทยมานะแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นไรทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษออกมาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรจริงเราก็มาแปลไทยได้
อือฮึ อือฮึ
คือผมจะบอกเลยมันสะดวกมากๆสำหรับ Data Science เนาะกับโปรแกรมเมอร์ครับคือไอ้เครื่องมือตัวนี้แบบโอ้โหมันจะแบบติดจรวดเลยครับพี่แก๊ปนะครับ
ครับ อืมใช่แล้วครับ
เนี่ยดูมันบอกดัชนีต่างๆของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยอยู่ระหว่างเท่าไหร่เท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่ค่า มัธยฐานเท่าไหร่รายได้ต่อเดือนของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันมากนะครับอะไรเงี้ยมัน คือคิดดูถ้าเราเป็นอยู่ใน field สมมุติถ้าเป็นด้านการเงินเราโยนเอกสารเกี่ยวกับการเงินเข้ามาแล้วให้มันวิเคราะห์ได้เลยหรือด้านอื่นๆมันจะสะดวกมากๆเลยครับตัวนี้นะครับ
ครับ อือฮึ อืม
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลเนอะพวก
ครับ
Data Science นะครับทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งครับที่พี่แก๊ปที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
ถ้าเราทำพวกรูปล่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้มันทำพวกรูปไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราสามารถทำพวกรูปได้ครับสมมติอันนี้นะครับผม
ครับ
new มาใหม่เลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ Code Interpreter นะ เราสามารถเอารูปอะครับพี่แก๊ปมาให้เขาทำงานได้นะครับอย่างเช่นผมมีรูปถ่ายผมอย่างนี้นะ
อือฮึ
ผมหาขออนุญาตหาแป๊บนึงนะ
อืม
นี่ตัวนี้ อ่ะมีรูปอะไรก็ได้อ่ะนี่เป็นรูปผมเองนะใส่เข้าไป สมมติว่าอันนี้มันเป็นรูปสีนะ
ครับ
เป็นรูปตัวผมเองนะผมบอกว่าขอแปลงเป็น ขาวดำ
อือฮึ
คือว่าง่ายอีกหน่อยเลยแบบพวก Photoshop นี่อาจจะไม่ต้องทำนะเราสามารถทำตัวนี้ได้เลยนะครับ
อืม
คือหลักการก็คือว่าถ้าโค้ดอ่ะ
โอ้
ถ้าในโปรแกรมอ่ะมันมีการโค้ดอะไรได้อ่ะเหมือนทาง
ครับ
ChatGPT อ่ะเขาจะไปหาโค้ดชุดนั้นมาแล้วเขาจะมารันให้
เอา
งั้นถ้าเรารู้ว่ามันมีโค้ดอะไรในเน็ตที่มันน่าจะทำได้มันน่าจะทำบทนี้ได้เกือบหมดเลยครับพี่แก๊ปอย่างเงี้ยเนี่ยเขาแปลงเป็นขาวดำให้นะโดยใช้โค้ดตัวเนี้ย
อืม อืม ครับ
ซึ่งถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์เราเอาโค้ดตัวนี้ไปรันได้นะ
อืม
เนี่ยสมมติอันนี้ถ้าเรากดดาวน์โหลดเราก็ได้รูปมันใช่ไหมแต่ถ้าผมอยากแสดงตรงนี้เลยก็ได้นะแสดงเลยได้ไหม
ครับ
คืออยากให้พลอตออกมาเลยอะครับ แต่เขาก็จะแบบพลอตรูปนี้ออกมา
ครับ
เนี่ย
อื้อฮือ โอ้โฮ
คือสะดวกมากๆแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบลดขนาดลงอย่างเงี้ยนะลดขนาด 2 เท่าอย่างเงี้ย คือสมมติรุ่นนี้มันใหญ่เกินอ่ะแล้วเราขี้เกียจไปเข้าโปรแกรมอ่ะ
อือฮึ
เราลดขนาดเราเพิ่มขนาดหรือเราจะแบบแต่งเติมสีอะไรคือทำได้หมดเลยครับอันนี้ลดขนาดลงครึ่งนึง
อืม ครับ
อันนี้มันลดให้เสร็จแล้วนะมันใช้โปรแกรมมันมีโค้ดเนี่ยโค้ดนี้คือลดให้หมดใช่ไหมครับ
ครับ
สมมติแสดงเลย สังเกตไหมครับผมพิมพ์ภาษาไทยหมดเลยนะพี่แก๊ปไม่ได้ใช้ต้องใช้ภาษาอังกฤษไม่ต้อง
อืม ไทย
เนี่ยลดครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับตอนแรกมันใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
นี่ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
คือสะดวกมากๆแล้วสมมติว่าจริงๆผมไม่ได้เตรียมไฟล์ PDF มานะ
อือฮึ
จริงๆสมมติเรา มีรูปนะ ที่ก่อนอันนี้ผมลองครับพี่แก๊ปก็คือเรามีรูปที่เป็นเหมือนกับ รูปที่เป็นปกติแล้วอ่ะ
อือฮึ
เราจะมีปัญหาครับบางทีที่แบบเอาเอกสารเนาะไปสแกน
ครับ
ในเครื่องสแกนนะครับ
อือฮึ
แล้วปกติพอเราเอาโปรแกรมพวกนี้เอาภาพแบบนี้ไปให้เขาอ่านข้อความมันจะอ่านไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นรูปใช่ไหม
ใช่มันกลายเป็นภาพไปแล้ว
มันถูกแปลเป็นภาพแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าในเชิงโปรแกรมมันมีวิธีแก้ก็คือว่าเราต้องทำไอ้เขาเรียกว่า OCR
อะฮะ
ก็คือว่าการอ่านรูปให้มันแปลงเป็นข้อความแล้วเมื่อวานเนี่ยผมลองเร็วๆเอ้ยเขาทำได้นะ
อืม อืม ครับ
ผมบอกให้เขา ดึงข้อความออกมาจากรูปหน่อยเอ้ยเขาดึงออกมาได้เพราะว่าเขาไปหาโปรแกรมที่มันชื่อว่า
อืม
Tesseract มันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปในการที่จะสกัดข้อความออกมาเดี๋ยวเพลินเมื่อกี้ผมไม่ได้เตรียมไฟล์ไว้
อือฮึ
ถ้าผมมีเตรียมไฟล์ไว้เดี๋ยวขอลองหาแป๊บหนึ่งนะว่ามีอะไรเป็นรูปบ้าง
อาได้ครับระหว่างนี้เดี๋ยว
แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงครับอาจจะแบบภาษาไทยอาจจะ
อาใช่
ยังสกัดไม่ได้นะแต่ภาษาอังกฤษอะสกัดได้
อืม ครับนะครับก็ระหว่างที่อาจารย์หานะผมก็จะสรุป2ฟีเจอร์ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับว่าแล้วใครล่ะจะได้ใช้ประโยชน์จากอันนี้นะหรือว่าใครอาชีพไหนก็ตามแต่นะครับที่จะต้องเรียนรู้ฟีเจอร์นี้เลยเนี่ยนะครับก็อันดับแรกเลยคือ Data Science แหละนะครับคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับจริงๆก็เป็น10ปีแล้วนะครับอาชีพ Data Science เนี่ยโอ้โฮคือค่าตัวแพงมากอะนะครับเพราะว่าต้องมาจัดการกับข้อมูลขององค์กรเนี่ยมันบางทีองค์กรใหญ่นะยิ่งต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่อยู่ในอาชีพนี้เนี่ยก็ต้องมีความสำคัญมากๆเลยแล้วก็ต้องมีการเรียกว่าสร้างชุดการวิเคราะห์แล้วกัน นะว่าถ้าเราใส่ข้อมูลแบบนี้ไปเนี่ยก็จะมีวิเคราะห์ออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยครับสำหรับองค์กรที่อาจจะไม่ได้สร้างซอฟต์แวร์หรือสร้างศูนย์ในการวิเคราะห์เองเนี่ยใช้ ChatGPT ทำเนี่ยผมว่าก็สะดวกขึ้นได้เยอะเลยทีเดียวแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งเลยที่ผมว่าจะได้ประโยชน์มากๆเลยคืออาชีพที่เป็นนักวิเคราะห์วิจัยหรือว่า Content Creator นะครับบางทีแบบอย่างเช่นพวกงบการเงินของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเวลาที่ได้มาบางทีมันเป็นไฟล์ Excel เลยแบบจากฝ่ายบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งแบบทำบทวิเคราะห์นะว่าดึงตัวเลขนั้นตัวเลขนี้อะไรเนี้ยครับแล้วก็มาทำเป็นกราฟหรือว่าเป็นแท่งเทียนหรืออะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีฟีเจอร์ที่ว่าเนี่ยครับใน ChatGPT เนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยงานได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ในส่วนของการแปลงภาพเมื่อกี้นะครับก็ผมว่าก็สะดวกนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดในเชิงของงานอาร์ตแล้วกันนะครับ
ครับ
มันมีความละเอียดในการที่จะแต่งภาพเนี้ยค่อนข้างเยอะอย่างเช่นภาพขาวดำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีสูตรมันจะมีการตั้งค่าเหมือนกันนะว่าให้ออกเป็นโทนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อืม อืม
เราเข้าใจว่าการใช้งานเนี่ยมันอาจยังจำกัดอยู่ของ ChatGPT มันอาจยังสู้พวก Photoshop หรืออะไรไม่ได้นะแต่นี่ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของไฟล์ที่เป็น
ครับ
PDF แล้วกันที่มันโดนด้วยว่าถูกแปลงกลายเป็นภาพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะครับดู ChatGPT
สมมุติเมื่
ทำยังไงได้
อกี้เลยนะเมื่อกี้เพอิญผมหา PDF ไม่เจอแต่ไม่เป็นไรผมเข้าไปในเว็บ BBC แล้วผมไปแบบ capture รูปมา
ครับ
แล้วเป็นแบบเป็นข่าวสักหน้าหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดเข้าไปดูนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมถ่ายมาเนาะ
อือฮึ
ตึ๊บอันนี้ นี่อันนี้มันเป็นรูปเลยครับ
ครับ
แล้วก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวเราจะลองกันสดๆนะว่าจะทำได้ไหมครับผมบอกว่า ช่วย ดึงข้อความอุ้ยขออภัยพิมพ์ผิดนะครับช่วย ดึงข้อความจากรูป หน่อย <laughs> นะครับ
อือฮึ
คือตามหลักแล้วเขาจะบอกว่าทำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวดูนะเขาบอกว่าทำไม่ได้ครับเดี๋ยวดูนะ
ครับ
เนี่ยมัน ไม่สามารถทำ OCR ได้
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าพยายามบอกให้เขาพยายามทำคือบางครั้งเขาจะทำให้เลยนะจะบอก
ครับ อือฮึ
พยายามทำ OCR หน่อย
อือฮึ
OCR ให้หน่อย แต่แล้วแต่บางครั้งนะบางครั้งผมสั่งทีเดียวเขาก็ทำให้อะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็คือต้องแบบพยายามสั่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
อือ ครับ
ลองพยายาม
อือฮึ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะว่า AI เนี่ยมันก็เหมือนคนแหละนะมันกึ่งๆเหมือนมีชีวิตเหมือนกันนะครับ
มันยังไม่ยอมครับเดี๋ยวนะ ลองพยายามดึงข้อมูล
อืม
ข้อความ ครับ แล้วแต่ครั้งนี่เนี่ยเหมือนพยายามแล้วเนี่ยเห็นไหมครับพอบอกลองพยายามดึงข้อความจากภาพ
ครับ
เนี่ยสังเกตว่าเนี่ยเขาจะไปใช้ Tesseract ครับถ้าคนที่อยู่นี่เนี่ยครับก็นี่ได้ข้อความออกมาเลย
ครับ
อันนี้เป็น
<chuckles>
BBC News เห็นไหมครับก็เนี่ยเขาก็สกัดข้อความออกมาได้ก็
อืม อืม
ผมว่าก็ค่อนข้างสะดวกแหละถ้าแบบเอ้ยเราไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะเราแบบเอ้ยเรามีรูปอยู่แล้วเราอยากได้ข้อความออกมาเงี้ยแล้วเราไม่มี
ครับ ครับ
tools อะไรที่แบบถนัดเอ้ย ChatGPT มันก็ทำได้อะไรเงี้ย นะครับ
อืม
เนี่ยแล้วมันสรุปด้วยมันอธิบายรายละเอียดด้วยนะว่าที่ผมไปก๊อปมาเนี่ยเป็นข่าว BBC อะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูนะว่าเป็นเรื่องอะไร
ผมรู้สึก โอ้ ครับ อืม ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมเวลาที่เราต้องจัดการกับเอกสารอะครับที่มันอาจจะเป็นแบบ เป็นรุ่นเก่ามากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะยังมาก่อนยุคที่มันเป็นไฟล์ดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นหนังสืออะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีต้องถ่ายเป็น
อืม
PDF เก็บไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คราวนี้ถ้าเรามีตัวช่วยเนี่ยนะผมว่าน่าจะทำให้การทำงานจากไฟล์ที่มันเคยเป็นรูปแบบของอนาล็อกเนี่ยให้มันเป็นไฟล์ดิจิทัลเนี่ยมันจะง่ายขึ้น โอ้โฮนี่
อืมใช่เลย
พอจี้ให้ทำงานนี่มันมาเยอะเลยคราวเนี้ย จากเดิมแบบขี้เกียจนะ
ใช่ใช่ใช่
AI อารมณ์ขี้เกียจบ้าง <chuckles> เดี๋ยวมาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เราจะสามารถที่จะสรุปตัวข้อความหรือข้อมูลนะครับที่มันอยู่ในไฟล์ PDF ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ได้ครับ คืออันนี้ผมขออนุญาตใช้ตัวอย่างที่เคยรันนะครับ ก็คือว่าผมเอาไฟล์ PDF นะครับ เป็น Economic ที่เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ
อือฮึ
generative AI ครับเป็นรูป PDF ผมก็อัพเข้าไปครับ
ครับ
ทีนี้เราก็บอกอย่างนี้นะครับ ให้ผมพิมพ์ว่าสรุปสาระสำคัญหน่อย พิมพ์ไปแค่นี้นะครับ
อืม
ภาษาไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะไปใช้โค้ดครับ มันจะเป็น
ครับ
py PDF 2อะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ไปอ่าน เขาไม่ได้อ่านอย่างเดียวนะครับพี่แก๊ปเขาสรุปเนื้อหาเบื้องต้นมาด้วยครับ
ครับ
เนี่ยแล้วเขาก็ให้ประเด็นมา
อ๋อ
3 ประเด็น ซึ่งแบบเอ้ย
ครับ
เท่ากับว่ามันสะดวกมากๆ เราไม่ต้องไปแบบอ่านไอ้ไฟล์ตัวนี้มันเยอะหน้ามาก
ทั้งหมด
ผมจำหน้าไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่า มันสรุปรายละเอียดมาบอกมี3ประเด็นเนี่ย แล้วแต่ละประเด็นพูดเรื่องอะไรบ้าง คือถ้าเราเป็นเหมือนอย่างที่พี่แก๊ปว่าเราเป็น content creator นะ โอ้โห แทนที่จะต้องไปอ่าน100หน้า200หน้า20หน้าเนี่ย
ครับ
เฮ้ย มันได้ประเด็นมาเลย และประเด็นเนี้ยเราก็อาจจะพาดหัวข่าวพาดอะไรได้เลยครับ โห อันนี้มันแบบมันประหยัดเวลาแล้วมันสะดวกมาก แล้วทีนี้ผมเลยบอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวลองวิเคราะห์เพิ่มหน่อยคำว่าเคาะพิมพ์ผิดด้วยนะก็ไม่เป็นไรมันก็เข้าใจนะมันก็เลยบอกว่าเอ้ย
อือฮึ
มีสรุปเนื้อหาส่วนต่อมาของเอกสารมันก็สรุปออกมาอีกครับพี่แก๊ป
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราจะสรุปไปแบบเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ครับคือมันเป็นฟีเจอร์ที่ผมถึงบอกตั้งแต่แรกว่าเอ้ยไออันเนี้ยมันเป็น
อืม ครับ
killer feature จริงๆมันใช้ได้แบบ
ครับ
ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์อย่างเดียวนะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็น Data Science อย่างเดียว อาชีพอื่นอ่ะที่ต้องเอา PDF ไปคุยกับ PDF คุยกับ Excel คุยกับ
อืม
Text นะครับใช้ได้หมดเลยครับพี่แก๊ปครับ
อาครับ ก็จริงๆแล้วใช้ได้หลากหลายนะจะวิจัยการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถทำได้ นะครับ
อืม
เอาไฟล์ไปจัดการต่อได้เลย
ใช่
นะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าทาง ChatGPT เนี่ยเขามีอะไรใหม่ๆมาตลอดแหละนะครับแล้วก็
อืม
มีหน้าที่ในการติดตามรีวิวอย่างต่อเนื่อง นะครับก็ตอนนี้เนี่ยฟีเจอร์นี้นะก็สามารถใช้งานได้แล้วนะสำหรับคนที่เป็น
ครับ อืม
ChatGPT Plus เท่านั้นก็คือเสียตังค์เดือนละ $20 นะครับผมแต่ดูแล้วนะถ้าเกิดใช้งานได้เยอะขึ้นแบบนี้นะผมว่า
อืม คุ้ม
ก็ค่อนข้างคุ้มนะที่จะต้องเสียเงินให้กับเขานะครับ
อืม อืม
นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็รีวิวกันประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีฟีเจอร์ AI อะไรใหม่ๆนะครับให้เรามาลองใช้กันอีกนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มินนะครับก็ที่มาเอาอะไรใหม่ๆนะครับมาให้เราได้ดูกันเสมอเลยแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามเพจของอาจารย์ด้วยนะครับ
ได้ครับ AI Insight by ธนบนะครับ Follow กันได้นะครับ
นะฮะก็สำหรับช่อง YouTube ผมนะก็ Editor Gap Investment Talk นะฮะก็ไปกด Subscribe กันได้นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แก๊ปขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ